สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ 16 มีนานะคะ มาดูกันว่าวันนี้โอได้อะไรกินมั่ง อาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของโอก็จะมี นมค่ะ นมจากที่โรงแรมให้ แล้วก็ได้ไข่ต้มมากิน มีต้มจืดค่ะ แต่ตอนนี้มันบ่ายแล้วเนาะ แล้วก็มีข้าวเปล่า ต้มจืดก็จะไม่ร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงโอได้อะไรกินบ้าง จะมีขนมหวานเต้าส่วนนะคะ แล้วก็ มีข้าว มีไก่ โอไม่แน่ใจว่าเป็นไก่ต้มน้ำปลาหรือว่าอะไร โอไม่แน่ใจ คล้ายๆไก่พะโล้อะค่ะ นะคะ แล้วก็จะมีผักให้เรา อันนี้คือมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงรวมกันเลยนะคะ เพราะว่าโอตื่นสายค่ะ ตื่นสายค่ะ ต้มจืดไม่ร้อน กินแบบนี้คงไม่อร่อยเนาะ โอก็เลยอุ่นซะหน่อย การอุ่นกับข้าวให้ร้อนโอทำยังไง นี่ค่ะ ทางโรงแรมมีกาน้ำร้อนให้ โอก็จะเอาน้ำมาค่ะ จากก๊อกในห้องน้ำ เอามาต้มให้เดือด แล้วก็จะเทลงไป เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ อุ่นกับข้าวนะคะ เพราะกับข้าวเขาจะใส่ถุงมาให้แล้ว เราก็จะอุ่นแบบนี้เลย คุณจะเอาร้อนขนาดไหน คุณก็ดูเอา แล้วก็เอาฝาปิดไว้ เอา จานปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ นี่แหละค่ะ คือวิธีการอุ่นกับข้าวของโอนะคะ ถ้าต้องการร้อนมาก เราก็ต้มน้ำเทใส่2ครั้ง ครั้งแรกเรายังไม่พอใจ เราเอาน้ำเก่าไปเททิ้ง แล้วเราก็มาต้มใหม่ ไฟฟรีค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ต้มกี่ครั้งก็ได้ จะร้อนขนาดไหนก็ได้ รอก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมากินข้าวพร้อมโอค่ะ จากเมื่อกี้ที่โออุ่นไปแล้ว แต่ก็กินไปได้เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าทำคลิปแล้วมันผิดพลาดทางเทคนิค มันไม่เซฟให้โอ นะคะ กับข้าวเขาก็รสชาติอร่อยดีนะคะ มีกลิ่น พริกไทย กินข้าวกับไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแล้วก็ผักลวก มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไก่พะโล้ รสชาติใช้ได้ค่ะ ถ้าสำหรับคนกินรสชาติไม่จัดก็คืออร่อยเลยค่ะ เสียมารยาทนะคะ กินไปคุยไป ไม่ดี มีแครอทกับถั่วฝักยาวค่ะ หิว ตั้งแต่เช้าวันนี้ไม่ได้กินอะไรเลย บ่าย 2กว่าแล้วค่ะ อาหารมื้อแรก ตอนคืนไม่นอนตอนกลางวันไม่ตื่น นิสัยไม่ดี กักตัววันที่3ค่ะวันนี้ เพิ่งจะเป็นวันที่16เอง 16 มีนาค่ะ ชื่นใจมีน้ำซุปคล่องคอ ไม่รู้ไก่หรือหมูนะคะ ขอปั้นมาเป็นก้อนๆแบบเนี้ยเขาทำเป็นแบบเหมือนลูกชิ้นนะคะ จะไก่เด้งหรือหมูเด้งโอก็ไม่รู้อะกินไปก็เหมือนกันนะคะ ไม่เก่งขนาดแยกออก นุ่ม ไก่พะโล้ก็รสชาติออกหวานๆ แต่เขามีพริกน้ำปลาให้ค่ะ ก็มีมีดมาด้วย เอามาจากนอร์เวย์ พกมา คิดอยู่แล้วว่าต้องได้ใช้ ทางโรงแรมอ่ะ มีจานเล็กให้ แล้วก็มีถ้วยให้ แล้วก็ถ้วยเล็ก ช้อนยาว ช้อนส้อม ช้อนสั้น ให้แล้วค่ะ แต่โอก็เตรียมของโอมาด้วยนะคะ เพราะว่าโอเอาไปแล้ว แล้วก็เอากลับมาด้วย ใกล้หมดแล้ว ข้าวน้อย แต่มี2กล่อง เพราะเป็นเช้ากับเที่ยง เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะมาแกะชิมขนมให้ดูว่าอร่อยไหมขนมเขา กลับมาดูกันค่ะ เต้าส่วน น่ากินไหม คนให้เข้ากันซะหน่อย ท่าทางก็น่าจะอร่อยอีกแล้ว ไม่ต้องบอกค่ะ เหมือนที่เซเว่นว่า อร่อยมากๆ เอาละค่ะ แค่ชิมให้ดูแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป กับข้าวมื้อเย็นค่ะ วันนี้มีอะไร วันนี้มีไข่ลูกเขย แล้วก็แกงเขียวหวาน ข้าวสวย ของหวานก็จะเป็นแตงโมค่ะ มีแตงโมมาหลายชิ้นเลย เต็มกล่องเลยค่ะ มาลองกินกับข้าวมื้อเย็นกันนะคะ ว่าจะรสชาติยังไง เดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ รสชาติใช้ได้ เผ็ด แต่ไม่ถึงกับว่าอร่อย วันนี้ไม่ถึงกับว่าอร่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าแย่ ไข่ลูกเขย รสชาติปานกลางค่ะ ไม่ถึงกับว่าอร่อยวันนี้กับข้าว มื้อเย็นไม่ถึงกับว่าอร่อย แตงโม แตงโมหวาน แตงโมอร่อย มาค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันนะคะ กินสักคำสองคำก่อนเนาะ พอหายหิว แล้วค่อยคุยต่อ ไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยต้มมาม่ารอบดึกค่ะ ไม่กลัว มาม่าก็มีไข่ลวกก็มีหมูยอก็มี ของกินเพียบ หอยลายกระป๋องก็มี ตอนนี้ที่นี่เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วค่ะ สั่งของมาตุนเยอะ เป็นคนกินง่าย นี่กี่โมงเอง น่าจะ2 ทุ่มแล้วล่ะค่ะช่วงเนี้ย เพราะเมื่อกี้โอก็คุยโทรศัพท์ไปก็ประมาณ ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ โอว่า ถ้ากินไปคุยไปก็นานอีก งั้นก็นี่นะคะ เมนูอาหารของตอนเย็นวันนี้ ถ้างั้นก็ เดี๋ยวลาเพื่อนๆก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูคลิปของโอนะคะ พรุ่งนี้โอจะอัปเดตค่ะ พรุ่งนี้โอ ไปตรวจโควิด แล้วก็ จะอัปเดตเกี่ยวกับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบรรยากาศของการตรวจโควิดนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ